ราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่โพเดียมค่ะเพื่อเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มขบวนกันตั้งแต่จุดนี้ ค่ะและลำดับนี้นะคะ
บุรี ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนผู้บริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี คณะ เพื่อที่จะให้การออกมาใช้สิทธิ์ เป็น
กรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีทั้งสองท่าน คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริม มือของท่านเพื่อขับเคลื่อนการเลือกตั้งในระบอบท่าน ได้ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์ ในเขตนี้จะปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรม
จอหมายเลขหนึ่ง รถคันที่ห้าจะเป็นรถของการบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หมายเลขหนึ่ง ปิดท้ายด้วยรถสมัครของ
หมายเลขเบอร์สองนะครับผมประวัติ สองครับ ฝากไว้ในหัวใจด้วยครับ วันอาทิตย์
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เนื่องด้วยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้นะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ผมขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีของเรา หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์นะจะเป็นสิทธิ์ที่ นะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์นะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นก็เป็นหน่วยงานที่จะลงไปในพื้นที่ครอบคลุมทุกทั้ง สิบสาม อำเภอนะเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนื่องจาก มีความสำคัญมากนะครับต่อพี่น้องประชาชนในโอกาสครับขอเชิญชวนครับ